สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ 47 นะคะ หน้าที่ 47 Circle the correct word ให้เด็กๆวงกลมคำศัพท์ที่ถูกต้องนะคะ ให้เด็กๆดูภาพก่อนนะคะรูปที่ 1 คือ รูปพระจันทร์ รูปที่ 2 คือรูปเทียนนะคะ รูปที่ 3 รูปธูปค่ะ รูปที่ 4 ก็จะเป็นรูปดอกบัวนะคะที่มาทำกระทงนะคะ และรูปสุดท้ายก็จะเป็นรูปใบตองนะคะ ให้เด็กๆมาดูรูปที่ 1 เด็กๆอ่านคำศัพท์ก่อนนะคะ M O O N moon พระจันทร์ S T A R star ดวงดาว รูปที่ 1 คำศัพท์คำไหนที่ตรงกับพระจันทร์คะคำที่ 1 ถูกต้องค่ะ ให้เด็กๆวงกลมได้เลยค่ะ ต่อไปรูปที่ 2 นะคะ รูปเทียน เด็กๆอ่านคำศัพท์ก่อนค่ะ C A N can กระป๋อง C A N D L E candle เทียน คำไหนคะเด็กๆ คำที่ 2 ถูกต้องค่ะ ให้เด็กๆวงกลมนะคะ ต่อไปรูปที่ 3 ค่ะ ธูป I N S E C T insect อันนี้แปลว่าแมลงนะคะ I N C E N S E incense อันนี้แปลว่าธูปให้เด็กๆวงกลมได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ รูปที่ 4 เป็นรูปดอกบัว L O T U S lotus ดอกบัว L O N G long แปลว่ายาวนะคะ รูปไหนที่เป็นดอกบัวคะคำที่ 1 นะคะ วงกลมเลยค่ะ ต่อไปค่ะ รูปใบตองนะคะ ที่เราเอามาทำกระทงค่ะ B A N A N A L E A F banana leaf banana leaf แปลว่าใบตองนะคะ B O O K book หนังสือ ให้เด็กๆวงกลมคำที่ 1 ค่ะ เมื่อเด็กๆทำหน้านี้เสร็จแล้วให้เด็กๆเปิดไปอีกหนึ่งหน้าค่ะ ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาเขียนคำศัพท์กันนะคะ Read text and write the words ให้เด็กๆเขียนคำศัพท์ตามรอยจุดปะนะคะ รูปที่ 1 แผนที่ค่ะ MAP map ให้เด็กๆเขียนตามรอยเลยนะคะ ตัว M เริ่มเลยค่ะ M A P map แผนที่ให้เด็กๆเขียนตามรอยจุดปะอีกสองคำแล้วก็บรรทัดข้างล่างให้เด็กๆเขียนด้วยเช่นกันนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนคำที่หนึ่งเสร็จแล้วให้เด็กๆไปคำที่สองได้เลยค่ะ Hen H E N hen แม่ไก่นะคะ เด็กๆก็เขียนตัว H E N hen แม่ไก่ เช่นกันค่ะ เด็กๆเขียนตามรอยจุดปะอีกสองคำและก็บรรทัดข้างล่างนะคะ เมื่อเด็กๆเสร็จแล้วไปตัวที่สามเลยค่ะ Tap ก๊อกน้ำ T A P tap ก๊อกน้ำนะคะ เด็กๆตรงนี้แบบฝึกหัดของคุณครูตรงนี้ให้เด็กๆรบกวนเขียนให้คุณครูใหม่นิดนึงนะคะ ให้เด็กๆเขียนตัว T ขึ้นก่อนค่ะ T แล้วตัดหัวด้านบนตรงเส้นเลยนะคะ A P tap นะคะ อันนี้ให้เด็กๆแก้ให้คุณครูด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆเสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามสัปดาห์นี้ พอแค่นี้นะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ